ไข่บ่นี่ เป็นตะไคร่บ่ อุ้ยไข่อยู่ ไข่บ่นาย สวัสดีครับพี่น้องบ้าเป็นลุยสานครับมื้อนี้ครับผ้าพีผ้าน้องสุขุสุคนครับมาแหย่ไข่มดแดงครับพี่น้อง มามาพี่น้องมาเบิ่งว่ามันสิได้บ่ครับมาครับมา มีห้างบ่ท่าน โอ้ยหาห้างมันกันเด้อ โอ้ยมีแต่ก่อนกี่ไทยเงี้ยเด้อพี่น้อง โอ้ยกัดกัดกัดเออเออ นี่พี่น้อง นี่ไข่มันบ่ อืมอืมกัดกัด วู้ไข่ดีไข่ดีไข่ดี ค่อยๆเคาะค่อยๆเคาะลูก ค่อยๆเคาะค่อยๆเคาะเออ ค่อยๆเคาะเด้อ ทางนี้ไหมสุดยอดเลยวะ ค่อยๆเคาะมันสีเฮีย อุ้ยมันสีเฮียมันสีเฮีย ดีมาก อืมอืมอืมกัดมือกัดมือ อืม อืมเออเออ กัดมือกัดมือกัดมือ อุ้ยสุดยอดเลยพี่น้องห้างนี้ได้หลายครับ ห้างนี้ได้หลายเห็นบ่เห็นบ่
โอ้โห
โอ้ย เทก่อนนะจับ คนน่ะห้างใครมันน่ะ
ว้า
เออเออกัดมือ เออเออ
หลายแถบเบ้าเปะ
กัดมือ เออเออเออกัดมือ เออเออ โอ้ใครใครดีอยู่ใครดีอยู่ เดี๋ยวดิซูมให้พี่น้องมึงก่อน เออ เออ เออเออ มดแดงให้ครับแก เออ นี่ครับพี่น้องหลังจากที่บ้าวเปนะครับ ไปแหย่ไข่มดแดงมาแล้วก็ตอนนี้กำลังฮอน ฮอนเอาแม่มดแดงออกครับผม นี่เฮาฮอนแล้วแบบนี้เฮาก็สิสั่นให้ไข่ลงให้มันเหลือแต่แม่แม่มันก็สิไปปล่อยครับ เฮ็ดให้พี่ให้น้องเบิ่งนำกันนะครับอันแนวฮอนนี่ใส่เคี่ยวหกเด้อครับอะแดปจากเคี่ยวหกพี่น้อง เคี่ยวหกที่บ่ได้ใส่แล้วครับ นี่เฮาก็สั่นไข่เพิ่นลง มื้อนี้ได้หลายเติบอยู่ครับพี่น้อง ไข่มันกำลังไข่ใหญ่ล่ะครับ นี่เดี๋ยวสิเอาไข่ให้พี่ให้น้องเบิ่งนำนี่ครับ นี่ครับไข่มื้อนี้ครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับพี่น้องบ้าวเปกับซาวไข่ออกกันครับนี่ นี่ครับ ขอบคุณพี่ๆน้องๆสุขุสุขคนด้วยครับ ที่เข้ามาให้กำลังใจและเบิ่งคลิปบ่าวเป้ลูกอีสานแหย่ไข่มดแดงครับมื้อนี้ก็นี่แหละครับผมกสิลาบไข่มดแดงเป็นข้าวแลงล่ะครับ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่ส่งให้บ่าวเป้ตลอดด้วยครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ